ไว้
เออ
What the fuck? พี่น้องไม่ได้ตั้งค่าเก็บกล่องดนตรี
ใจซ้ายเร็วๆ
<laughs> มี I'm so sexy เป็นไอดอล
ผมมากไป
สวยสวย
พี่น้องไปตั้งค่าแป๊บนึงพี่
มัน
พูดว่าอะไร
ไปเลยพี่ ไปเลยเออ
โอ้
เอ้า
ย
พูดว่าอะไร
ไปเลยพี่ ไปเลย
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว
ลูกกระสุนปืน <laughs> ลูกกระสุนปืน <laughs> โคตรจะ sniper elite
เราเล่นที่อะไรเดียพอดีว่าดูกัน
ไม่แมรี่สูงขึ้นใช่ไหมบอกแล้วแมรี่สูงขึ้น
เนี่ยมีมี I'm so sexy เป็นไอดอล
เอ๊ะน้องดูนักแข่ง มากไป ส่วนผมเนี่ย
<laughs>
มีมีนักแข่งเป็นเหมือนกันนะ
คนไหนอะคนไหนอะคุณอะคนโปรดหรือคนไหนอะ
สี่แปดเจ็ด สี่สี่แปดเจ็ดครับสี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดไม่หวยเหรอ
เออสิบเปอร์เซ็นต์นี้ให้หวยหรือเปล่า
ไม่หวยเหรอ
ทีมโอ้โหว่าทีม ทีพี่
อู้กระจกแตก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออเซฟสูงร้อยเจ็ดสิบแมรี่
ตามไปสมัครเดี๋ยวรันมาทดสอบก่อนเดี๋ยวยังไม่เปิดชับนะราคาชับย่อมเยานะ
ทดสอบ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 
เงียบเงียบเงียบ ไหนดูเอ้าเปิดกล่องอ้าวเปิดกล่องไม่ได้อะโถเอ้ย อะไรอะไร
อีแม่
เอ่อ คุณเด๋อครับคุณกดปุ่มไม่ถูกด้วยนะครับผมเออคุณรู้เปล่า
อะไร อุ้ยเกชาเกชากับเกรซเกชากับเกรซ
เกรดเกรดได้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 
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ช่วยอะไรคุณยังไม่เจ็บเลยเขาช่วยอะไร
ตัวใครตัวมันเด้อมาให้ช่วยอีหยังเลยนี่
เออน่าสิ
ตายไปเลยไป
ช่วยด้วย
ไปตายไปเลยไปคนนั้นน่ะ
คุณน้องเดียวยี่สิบห้าดาวครับผมขอบคุณครับ
อย่าอย่าทำไว้
เออ
What the fuck? พี่น้องไม่ได้ตั้งค่าเก็บกล่องดนตรี
ใจซ้ายเร็วๆ
<laughs> มี I'm so sexy เป็นไอดอล
ผมมากไป
สวยสวย
พี่น้องไปตั้งค่าแป๊บนึงพี่
ผลผลเลยผลเลยไปเลยเฮ้ย
เก็บกล่องดนตรีอันไหนวะ
อันเตอร์อยู่หัวเรืออันเตอร์อยู่หัวเรือเก็บตัวอะไรวะ
ไม่เอาแล้วเอ้า
ตัวทีป่ะใช่เปล่าไม่รู้
ไม่น้องต้องไปตั้งค่าใหม่อ่าผู้รอดชีวิต
โอ้ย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 ลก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 อย่าว่าแต่เขาลก
เออ ยาหยีครับ
ไหนผู้รอดชีวิต
คุณสุดเหรอ
เยอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
อ่านักเต้นหญิง
โอ้ยปิงขึ้นปิงขึ้น
เยอะมันเยอะเออเยอะมันเยอะเฮ้ยมันกดตัวทองเรียบร้อยเรียบร้อย
ยืนยันโอเค
โอ้ยโอ้ยมันแพ็คคู่แพ็คคู่
ปิงปิงขึ้นเออ
บิงจะมาแล้วนะพี่ บิงมาแล้วนะพี่
เป็นไปได้
คู่เนี่ยมันแพ็คคู่
โชคดี
เป็น
โอ้ยโดนแล้ว
พี่โชคดีพี่
สุดหล่อไปไหนสุดหล่อั
หัวเรือสองตัวห วเรือสองตัว
สุดหล่อ
โอ้โห
โอ้
สุดหล่อ
ไวมาก น้องปั่นไวมาก
เฮ้ยมีคนเป็นใครใครจะวิปเปอร์วะใครจะวิปเปอร์วะ
อย่าให้รู้นะ
เออวิปเปอร์วะ
รู้นะ เออ
มันหนีหนู
เออ เออเอออะไร
สุดหล่อเขาหนีหนูไปแล้ว
โอ้ยใครหมีใครเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเล็กก่อนบ้านเล็กก่อน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อ่ะสวย สวย สวย สวยพี่สวย
แล้วเบสเมนด้วยนะคุณก็จะชิวกันเกินไปนะครับผมมาช่วยผมหน่อยครับ
ก็ปั่นไฟอยู่เนี่ย
โอ้โห
ปั่นไฟช่วยชีวิตอยู่เนี่ย
คุณคุณเห็นผมคือมันไฟมันดีกว่าผมเหรอครับผม
พี่เห็นผมทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
ผมตั้งใจชิบหายเลยในการปั่นอะเราไม่ปั่นเราไม่ได้ออกนะพี่
ไทยสวัสดีค่ะมินาริ
เออทำเป็นเล่นไปนะ เอาทนายใครช่วยอะทนายอะ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วน้ำหอมมาตัวน้ำหอม
เอ้า
ทนาย
มาตัวนึงเอาหอมมาแล้ว
เก็บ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 ให้หมดไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ยึดยึดยึด
โบงโบงโบงมันจะแทงแทงโอเคมันช่วยมาแล้วมันช่วยมาแล้ว
เอามีกล่องอ๋ออันนี้ นั่นเองอะ
ไม่ให้ไม่ให้เอาเมื่อกี้รันเห
เฮ้ย
เฮ้ย
รอ
อะไร
ขอกล่องหน่อย
เขางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกัน
ไม่ได้บูชาเลยนะ
รันคนไหนวะ
สองคนงุ้
เนี่ย
งงิ้งกันไม่ได้มีแบบ
ไอเนี่ยอาคมแปด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่มีเคยบอกว่าจะมาช่วยเราอะอะไรของเขาอะ
แป๊บนึงซื้อของอยู่เตรียมตัวไปช่วยแล้วเนี่ย
มันหมดเวลาแล้วมันห้าวิเนี่ยโอ้โห
ก็มีคนไปช่วยแล้วไง
โอ้ยตายตายตาย
นั่นน่ะเขาไปแล้วนะน้องมาแล้วเดี๋ยววิ่งมาวิ่งมา
ตาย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 ไหนวะ
อุ๊ย
เออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเหอะวิ่งมาเหอะตรงไหนก็ได้เออสวย
ไหนวะ ตัวทองตัวทองตัวทอง โล่ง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 ไหนเดือวะ
ว่า
วิ่งมาอยู่นี่ไงพี่
เดือไหนเด๋อ
ว่าไงจ๊ะ เดี๋ยวฮิวให้
ใช่เหรอ
บอกเลย
คิววิ่งมาอยู่เนี่ยเห็นนักเต้นไหมเนี่ย
โอ้โห ไกลเลยโอ้โห
โอ้โห
นี่ไง Why you ไม่โฟกัสมีฮะ
พี่ พี่เบิร์ดเดี๋ยววิ่งมาตรงนี้ต่อนะโอเคปะ
พี่เบิร์ด เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปช่วยพี่
โอเคมีอะไรมีมีของไหมมีของไหม
น้องน้องวิ่งอยู่เนี่ยน้องวิ่งอยู่ น้องวิ่งอยู่ เนี่ยเห็นปะ น้องวิ่งอยู่เห็นปะ
มีตัวทองมันใช้มันจ่ายตัวทองแล้วมันจ่ายตัวทองแล้วตัวเนี้ยมีปืนปะ
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
พูดตัวทองไม่ได้นะ
ปืนไหม
เราเป็นนักพากย์เราต้องพูดว่าอะไร
ไปเลยพี่ ไปเลยเออ
อ้
เอ้า
พูดว่าอะไร
ไปเลยพี่ ไปเลยเออ
เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยว
ลูกกระสุนปืน <laughs> ลูกกระสุนปืน <laughs> โคตรจะ sniper ยีนี่ <laughs> เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ติดตามตัวแม่งยิ่งกว่าหวานเต้นอีกแม่งเอ้ย
อ๋อ wanted order
เออเออไปละขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือเดินเข้าไปด้วยเข้าไปด้วย
พับแล้วพับแล้วเออมันต้อง
โอเค thank you bro
เสียเวลาพังอ่ะ
thank you bro ไปแล้วเว้ย
ไปเลย bro ไปเลย bro อุ้ยมันไม่พังกล่องคิวด้วยขอบคุณนะ
โอเค ไอ้มันเอาพี่ต่อว่ะมันรักมันหลงว่ะ
ใช่พี่โชคดีนะพี่โชคดีนะ
วายวายมีล่ะเด๋อ
ขอให้เธอโชคดีขอให้มีความสุขพี่
เด๋อพี่ตายแล้วตอนสุดท้ายแล้วเด๋อพี่ต้องการเด๋อโอ้ย
แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้ว
เด๋ออะไรเด๋อไม่มี
เด๋อ
แล้วแล้ว
ของช่วย
ปืนอ่ะปืนอ่ะโอ้ไม่นะ
ปืนใช้ไปแล้
เออจัน
ว
เรามามินิได้ได้ปรับแล้วปรับแล้วปรับ
เปิดบัตรอีกแล้ว
ปืนเด๋อใช้ไปแล้ว
พี่ยังไม่ได้ปรับไงเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรอันนี้ยังไม่ได้ปรับ
โอ้ยเกมแรกก็คนแรกเลยเราโธ่เอ๋ย
พี่ต้องรอเด๋อแป๊บนึงดิแป๊บนึงนะ เด๋อเด๋อซื้ออะไร
ยังไงอะพี่ยังไง
เสียใจว่ะ
เด๋อซื้อดอบลินดอบลิน
อันนี้เสียงพี่พี่เขาเบาไปปะ
เดี๋ยวเอาจริงนะ
แล้วก็ วิ่งไป
รันมันมันยังคุยกับคนดูมันอยู่เลยมันไม่สนใจพี่เลยเว้ยเฮ้ย
ใช่ มันมันจะมาสนใจอะไรเราอ่ะพี่
ว่าแต่
โอ้โห
ว่าแต่ว่าแต่พี่ทำอะไรอะ
นั่นดิ
ว่าแต่ว่าแต่หนูรู้จักพี่ด้วยเหรอพี่
ไม่ไม่ได้ อ่าที่หายแล้ว
เออเองเป็น เฮ้ยใครรับวาร์ปบ้าบออะไรวะเนี่ย
มันมาตาย
วาร์ปอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าดิเราเข้าดิ
ไม่กล้าเข้าเลยพี่ มันฮิวอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกินดอบลินเนี่ย
เฮ้ยมัน มันคนละวาร์ปกันมันวาร์ปไปตรงนู้น
เอาหรอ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 แล้วทำไมมันไปที่เดียวกัน
เออ
ปรับเสียงอยู่ไงหนูไม่ได้ปรับเสียงไลฟ์ตั้งนานน่ะแล้วแบบเสียงมันดังไงหนูก็แบบเออกลัวกลัวคนดูเขา
หมดเลย อ้าวหวัดดีลูก้าเราเจอกันอีกแล้วนะ ขอวางหน่อยอ่ะให้ยืม
พี่สน
ให้ยืม
พี่พี่พี่สนใจนั่นไหนพี่พี่
รอบ รอบหน้าปล่อยปล่อยให้รันตายรอบหน้าเออ
พี่สนใจนั่นไหน
มีแค่คิวอ่ะวิ่งไปช่วยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดคิดเอา
โกรธโกรธ เออ เออไม่มีใครรักพี่เจ้าคิวแล้วเอาจริงดีกว่าเออ
เอ อจริงจริงจริงพูดอีกก็ถูกอีก
แย่ว่ะ
เสียงเบาเสียงดัง
อืม
ทำไมคุณไม่ซื้อปืนมาสองกระบอกเมื่อกี้
โอ้โหคิวมีตังค์อยู่แค่นั้นเหรอพี่ พี่เห็นน้องรวยเหรอรวยมากมั้งเนี่ย
โอเคไหมเดี๋ยวรัน
โอ้ยกระตุก
ไอ้ตัวทองไอ้ตัวนี้ตัวทองนะเว้ยตัวนี้ตัวทองนะเว้ย
โอ้ยกระตุกโอ้โหโอ้โหมีไม้ให้
เออ
อะไรก็ตุกอะไรผ่านไรเกมไม่กระตุกเกมไม่กระตุก
เหลือให้เล่นไหมเนี่ย
สองคนสองคน
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีสองตัวล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรักอะไรกูขนาดนั้นไม่ต้องรักกูไม่ต้องมารักกู
มันคาถาแยกล่าง เออ
เออกู <laughs>
ไม่ทันหมดเลยหมดเลยอ่ะ
อะไรวะน่ะ
ตรงนี้เราเรา
อะไรวะน่ะ
เออตัวล่วงเฉยวะ
เราดื่มแล้วเราก็ ครับ
ของก็งงเหมือนกัน
อะไรอ่ะ อันนี้เสียงปกติยังคะน้องๆ
เฮ้ยมันนะ
ยังยังยังกูตายไปรอบแล้วมันยังยังยังเทสเสียงไม่จบยังยัง
อ๋อพี่หนูพอเซตอยู่ไงก็ต้องให้พวกพี่คุยกันก่อนแหละไงแล้วเราก็ต้องพูดไงไม่งั้นเราก็ฟังไม่ออก
โอ้
อะ
สักคนจะตายแล้ว
เดี๋ยว บ่น บ่นอะไรกันวะ อยู่
ว่าแต่เสียงในเกมไม่ดังเนาะ
จูจะตายแล้วเนี่ย
โดนโดนโดน
เอ้ยเพื่อนเครื่องระเบิดได้ไงอะเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อน
โดนแน่โดนแน่
เพื่อนเราเห็นเฮ้ยเฮ้ย
มันดูดมันดูดมันดูดเดี๋ยวโดนแน่
เออ
เออได้อยู่เออเอาด้วย
เฮ้ย I'm so sexy จักรจี้หัวใจจักรจี้หัวใจ
ล้มผมมากไป
มี I'm so sexy เป็นไอดอล
ล้มดิล้มหนึ่งคนที่ล้มมา เฮ้ยสองเครื่องเองเครื่องไฟเบอร์อีกสองเครื่องเองพี่เอาปั่นเกินนี่หว่า
โคตรแย่เลยพี่ โอ้ปั่นเกินแหละสักเครื่องอ่ะสักเครื่องให้มันเสร็จเร็ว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 
ว่าแต่ ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่เนี่ยซ้ำอยู่ซ้ำอยู่เดี๋ยวพี่รันเบามากเดี๋ยวพี่ปรับอีกแล้วกันปรับใหม่
ยังยัง
ยังจะปรับอีกยังจะปรับ
เดี๋ยวพี่ปรับให้เดี๋ยวพี่ปรับ
จะตาย
ยังไม่จบอีก
ให้อะไรไปก็บอก
คนแรกตายไปแล้วคนที่สองกำลังจะตายตามมามันยังปรับไม่เสร็จเนาะ
ยังไม่ว่าง เอาแต่พี่พี่แกไปไหนเอาวามปีเตอร์
อุ้ยหลุมหลุมหลุมอยู่ตรงนี้นะหลุมอยู่ตรงนี้นะตรงตรงที่พี่นั่งอะลันหลังหินอะหลังหินอะ
วอนไง What I feel อยู่
เครื่องมันจะเสร็จหรือยัง
เอาใจดูอยู่
เอาไปง่ายที่เองพูดเมื่อกี้มันฟังเองไหมเอาจริง
ไม่น่าจะฟังหรอกพี่
เขาไล่ดูอยู่
หวัดดีเพื่อนทำไมรีบมาช่วยเราจัง
อยู่จังหวัดอะไร
ยังโอ้โห
ไอ้
จังหวัดนายก
เออ
จังหวัดนายก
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 นายกเยอะ
นครนายก
เออค่ะกำลังจะถามว่าขาดนครไปหรือเปล่า
นายก
นครนายก
มีชีวิตอ้าว
มีชีวิตอะไรเหลือใครจุดเนี่ยมีใครปั่นอยู่ไหมเนี่ย
เธอไม่ หนูหนูปั่นไม่ได้เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่
โอ้เรื่องเรื่องของรันแล้วแหละพี่พี่หาของฮิวแล้วไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลคุณปั่น
ไอ้อะไร ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นมันโม้ไอ้นั่นมันโม้มันไม่ได้มันไม่ได้โดนไล่เออ
เชื่อเชื่อพี่เชื่อเชื่อเชื่อ
มันแอบมันแอบมันแอบอยู่มันแอบอยู่พี่เห็น
น้องเชื่อน้องเชื่อน้องเชื่อ
แบบอะไรเนี่ยไม่เจ็บเนี่ย
นี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อมันสะดุดหินนั่นแหละมันสะดุดหิน
อ่าหนามเออเออเออใช่หนามตำติงนั่นแหละโอ้โห
เออหนำตังติงแล้วแหละหนำตังติง
เออใช่ใช่
พี่น้องจะตายแล้ว
โอ้โหเอ็งจะตายเดินเพิ่งจะออกจากเก้าอี้ไปเมื่อกี้
เอาอะไรมาตายก่อน มันเอาอะไรมาตาย
พี่น้องจะตายแล้วพี่น้องเก็บ
แย่แย่
รสชาติเหมือนไก่เลย
ไปช่วยเพื่อนไปรอช่วยเพื่อนเลยฮิวตัวเองนะอ่ะฮิวอ่ะอยากฮิวเจ้าฮิวอ่ะ
อุ้ยอย่ามาไล่เรา
บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครปั่นเครื่องนะครับ
เอ๊ะ
เออมัน
บอกไว้ก่อน
แป๊บนึงนะแค่แค่เสียงไม่ได้เตงแค่เสียงไม่ได้เตงแต่ว่าแต่
จะมีใครปั่นได้ยังไงล่ะคะ
แย่
จังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมบอกเลยครับ
แป๊บหนึ่งนะขอซื้อของก่อนนะ
แย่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  ขอบคุณจิมมี่ครับที่ห้าดาวขอบคุณครับ
ผมแย่ผมแย่โอ้ เจ็บผมเจ็บ จะตายแล้ว
ยังไงวะเนี่ย
หนูจะตายหรือยังก็ยังมีชีวิตอยู่เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอา
เขาไม่เอาแล้วรันอยู่ไหนอะ
แอบกดเครื่องมาเนาะ
เหลือเครื่องตรงไหนวะเครื่องสุดท้ายเนี่ย
เขาอยู่ เออ
ไม่มีคนกดเครื่องเลยเว้ย
ข้าวโพดอ้าวยังไงนี่น้องเอง
มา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 อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
พี่พี่เอาห้ามเลือดมาแล้วห้ามเลือดห้ามเลือด
เอ
แต่ประเด็นคือโอ้โหน้ำหอมห้องวีขอร้องล่ะ
เพื่อลูก้าโดนไล่อยู่
อันนี้เสียงดัง
โอ้ยลูก้ามันเป็นคนเดียวที่ปั่นให้เรานะเราแล้วทำไมเขามองอะไรอยู่คนนั้นน่ะรีบมาฮิวกันเร็ว
ใช่ มันกำลังจะตุยลูก้ามันกำลังจะตุยลูก้ามันกำลังจะตุย
งั้นฝากด้วย ฉันจะไปอัพโซเซ็กซี่จักรจี้หัว
เออเออ ได้ได้
เครื่องแรกข้างบนได้เยอะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เครื่องแรกข้างบนได้เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนห้องวีอ่ะ
โอ้ยไม่มีไม่มีปืนอ่ะเออสวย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 
เฮ้ยเออมีคนใส่ปืน
เครื่องนั้นจะเสร็จแล้วนะ
มานี่เพื่อนมานี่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  ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย
เนี่ย เครื่องกำลังเองแหละ
โอ้
ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย
เออไปละเพื่อนฉีกเพื่อนฉีก
ตลกหรือเปล่าตลกหรือเปล่า
ว้ายทำไม
เอามึงจะวนกลับไปหา
โอ้ย
เราต้องไปเปิดเครื่องใหม่อ่ะ
รวมพลัง
เครื่องใหม่เหอะ
รวมพลัง
น้องไปเปิดเครื่องใหม่แล้วกันตะกี้เห็นคนปั่นอยู่ตรงท้ายเรือ
มันจะวางโซนตรงนี้แหละ
น้องน้องไปท้ายเรือแล้วน้องไปท้ายเรือแล้ว
อุ้ย มีคนมา
เขาอยู่กับ
เจอกัน
ซ้ำอยู่
คิวอยู่ ฮุดะ ฮุดะ
เออบูดาบูดา
โอ้ยท้ายเรือเปลี่ยนใหม่เนี่ย มันมุมแมป
เฮ้ยรวมพลังผู้ล่า
เจ็บก็ตาสุดเบิร์นเลยพี่เบิร์ดก็แตกแล้ว
เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไรแกเอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
เอา <laughs> อยู่อยู่ก็ยืนให้เขาตีว่ะเฮ้ยคนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตัวเดียวพอแล้วตัวเดียวพอแล้วตัวเดียวพอโอ้ยเนาะ
โดนโดน
แล้วพี่กิวเพจอะไรอะ
เฟสสองเฟสสอง
ไอ้เครื่องเก้าเก้าเครื่องเก้าเก้าหนูกำลังไปหนูกำลังไป
มาเลยมาเลยมาได้มามาได้มาเสียได้เสีย
ช่วยเหรอไปไปปั่นเครื่องพี่เจอกัน
อ้าวพี่เฟสสองนะบอ
ไปอยู่ได้ไปอยู่
มาช่วยฉันหน่อย
อุ้ยอ้าวโทษโทษ
บูดาบูดาบูดา
เรือ
พี่ไปเลยไปเลยไปเลยหนูมีหนูมีไข่สองฟอง
บล็อกบล็อกด้วยดิมาเออ
อุ้ยเก้าเก้า
เออสโลว์ไปเอาตัวทองว่ะเอาตัวทองเอาตัวทองมา
เออคือเพื่อนเก้าเก้าคือเพื่อนเก้าเก้า
เออ เออไป เออขอบคุณ
เออ
มีไข่สังฟองไข่สองฟองอ่ะ
วางอยู่บนโต๊ะ
อ่าแตกดังโป๊ะ
ฝาแดงมาเด้อ
อ่ะซับให้เพื่อนอ้าวไม่โดนอ้าวเห็นเดี๋ยวเอาไม่มีตาแดง
ดีนะได้สปิน ฉันได้สปิน ว้ายมาจากไหนเนี่ยมาตัวเดียวกูก็ตายแล้วอะไรวะเนี่ย
ไอคิวอยู่ไหน
อยู่อยู่ทางขึ้นลงเรือทางขึ้นลงเรือ
เอ้ยว่าไงเจ้าน้องสาว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็วช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ร้านละ
ว้า
รอดไหมจะรอดไหม
ร้านเร็ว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 อย่ามัวแต่เลือกของเร็วเร็ว
มันมันมีเวลาเปลี่ยนไข่ เออมันมีเวลาเปลี่ยนไข่
เปลี่ยนไข่เป็นไข่
พี่ไปแล้วร้านพี่ไปแล้ว
ขอขอเปลี่ยนไข่อันนึงเอ้ยเดี๋ยวลูก้าไป
มีมีคนเปิดประตูว่ามีคนเปิดประตูว่า
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่มีนะ
ไม่มี ไม่มีแต่หลุมหลุมอยู่นี่นะหลุมอยู่นี่
โอ้แฉลงอยู่นู่นนะมุมแมปพี่ไปเปิดประตูคอ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ลึ่งเพื่อนเฮ้ยลูก้า
ไปประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ลูก้าลู
ประตูไหนพี่ประตูไหน
ลูก้าลู
มันเล็ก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 
ลูก้าลูน หัวใจเธอขอเถอะนะ
วับไกลอะวับไกลอะวับไกลอะวับไกลใช้เรือถึงประตูเลย
พี่ พี่ หนูไปไม่ได้
วับไกลโอเคพี่ อ้าวขอให้โชคดีนะรัน
นั่นแหละ
อุ้ย
<laughs> พี่รอดแล้วรันลาก่อน <laughs> พี่เข้ารู
อ้าวรอดได้ไงอะทำไมทิ้งหนูอะ
วับไกลอะนะวับไกลวับไกล
รันพี่มาเข้ารูเร็ว
ไหน
สาย
วับไกลตรงหลุมมาวับไกลตรงหลุมมารัน
หน้า หินหินใหญ่หินใหญ่ หินใหญ่หินใหญ่
อ้าวสวัสดีเพื่อน <laughs> เอาไปเพื่อนเราอยู่ด้านล่างไปไหน ว่าแต่ไปทำไม
รันเร็วเกตมา รันเกตมาเออ
ไปไหน
เรือตาแดงเรือตาแดง
สวยเพื่อนสวยเออไปแล้ว
เฮ้ยหลันออกได้เว้ย
เกตกำลังกลับไปนะเกตกำลังกลับไป
อันออกแล้วพี่บาย
เพื่อนจะออก
แล้วว่าแต่เพื่อน
โอเค
ได้ไหมเนี่ย
เอ้ย
ว่าแต่
เอ้ย
ว่าแต่เพื่อนอีกคนนึง
ยังไงเนี่ยเพื่อนยังไงเนี่ยออกได้เสมอเลยนะเพื่อนแต่ประเด็นคือมันจะออกได้จริงเหรอ
เอ๊ะหนูนึกว่าเพื่อนออก
สองแล้วเนี่ยดิ
มันจะเอาอะไรไปออกอ่ะ <laughs> เพื่อนนายโอ้ยเดี๋ยวเพื่อน
เออ
<laughs> โอ้ยเกิน
ดุ้ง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 
จังหวะนี้ยังไงสำหรับมีมิยังไงมีมิพยายามที่จะไปประตูประตูออกแล้วแต่เขาก็มาอีกตัวหรือเปล่ายัง
สวัสดีกิจครับสวัสดีครับ
อุ้ยพี่คิวเขาเขาได้เขาได้แหละ
จังหวะนี้มีมีบอกตัวเดียวกูก็ตายแล้วมีมีกระโดดทันหรือเปล่าคะจังหวะนี้กระโดดทันดักหรือเปล่าดักซ้ายดักขวาเออเป็นแซนด์วิชกะ
ดักหน้าแล้วมันดักหน้าแล้วมันดักหน้าแล้วมันดักหน้าแล้วเออ เรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้มิมิลาก่อน <laughs> ไปเถอะเอ้ยตานี้มีพี่เบิร์ดเล่นด้วยเหรอ
เฮ็ด
พี่
เออมีด้วยเหรอพี่
เล่นด้วยเหรอเมื่อกี้
พี่
จะตายคนแรกเลย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ